เอาละครับคุณผู้ชมเช้านี้แหมเรามีความสุขกันมาก
โอ้โหแจ็ค
เพราะว่าเราจะได้ทานขนมอร่อยอร่อยจริงๆจะว่าไปแล้วสองปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิงทุกคนได้กินกันหมด แล้วบอกว่าอร่อยโคตรใช้คำนี้ดีกว่า นี่แจ็คเช้านี้ก็ยังโซยไม่หยุดเลยนะฮะตั้งแต่เราเข้ามาในสตูดิโอ <laughs> นี่คือขนมที่ชื่อว่าปูลิโกะครับคุณผู้ชม และขนมปูลิโกะเนี่ยต้องขอบอกว่าไม่ว่าจะเป็นกองถ่ายไหนทุกคนก็จะกิน เป็นขนมปังอบกรอบกระเทียมและเนย
อืมหอม
ที่กินแล้วทำไมรู้ไหม
อืมอืม
อืม
มันวางไม่ได้สินะ
จริงครับผม
จริง
เจ้าของอยู่กับเราแล้วเช้านี้คุณปูนาริสาอรุณสวัสดิ์
ๆสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับ แม่
พี่ปูเลยค
คือ
ะ
รับ
เล่นละครไม่พอไง
ครับบอส
รวยไม่พอยังต้องขายขนมปังกับเขาด้วย
อ่า
ใครอยากจะคิดใครอยากคิดว่าอยู่ดีขนมปังจะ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 รวยได้อะจริง
เจ๊รู้ไหมว่าที่กองถ่ายทุกที่ต้องมีนะครับผม
อืม
จริง
แล้วผมถามพี่ปูนิดนึงว่าดาราส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาสั่งเนี่ยเยอะไหมฮะแล้วทำครั้งหนึ่งเนี่ยเยอะหรือเปล่า
เยอะค่ะเยอะค่ะ ตอนนี้คนสั่งขั้นต่ำอย่างน้อยสิบกล่องแต่
อร่อยจริง
ครับพี่
ตอนนี้มีคนมารับไปขายก็เยอะค่ะ คนมาซื้อทีนึงร้อยกล่องบ้าง
โอ้โห
สองร้อยกล่องบ้าง
อืม
ตามต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ
อืม
ก็มา
เห็นบอกผลิตไม่ค่อยทันเลยตอนนี้
ไม่ค่อยทันตอนนี้คนต้องสั่งล่วงหน้า
คือคือคือ คือดาราเขาแซวกันว่าไอ้ปูลิโกะที่ใส่กัญชาหรือเปล่า
อืม
เปล่าค่ะไม่ได้ใส่ค่ะ
เพราะมันอร่อยเหลือเกินแล้วกินหยุดไม่ได้เออ
กินแล้วมันหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้มันกรอบมากค่ะ
มันอะไรพี่หรือผงชูรสหรืออะไรฮะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีผงชูรสค่ะ
มันเริ่มจากอะไรอยู่ดีมันขายขนมปังมัน
อืม
อืม
เริ่มจากอะไร
เริ่มจากว่า เขาให้ไปขายตามบูธตามงาน แล้วเราก็ไม่มีเอาเสื้อผ้ามือสองไปขายบ้างเอาอะไรไปขายบ้างก็ขายจนหมดบ้านแล้วไม่รู้จะขายอะไร
ครับ
จริงๆจริงๆก็เลยอ่ะอ่ะก็ทำทำขนมปังทำหลายอย่างเลยทำปั้นขีบทำขนมปังทำหลายอย่าง
อืม
ครับ
สรุปแล้วขายได้อย่างเดียวนอกนั้นขายไม่ได้
ขนมปังอ๋อเหรอ
แม่ตอนแรกจะขายตัวแล้วนะ
อ๋อ
แต่ไม่มีคนซื้อค่ะ
วันนี้แต่ว่า เดี๋ยวอะไรนะ
ไม่มีคนซื้อค่ะ
สรุปดูคนเราคิดดูว่าดูทำไปทำมาขายขนมปังนี้รายได้มากกว่าไปเล่นละครอีกใครจะไปเชื่อ
เล่นละครใช่ค่ะ
อืม
จากที่แบบไม่รู้จะเอาอะไรไปขายแล้ว
แต่แต่สูตรเนี่ยพี่ปูไม่เคยบอกใครเลยว่าคืออะไร
อืม
ครับ
มันทั้งจริงๆนะอยากให้โทรทัศน์ที่เป็นสีมิติรู้ไหมคุณผู้ชมจะได้รู้รูปรสกลิ่นเสียงจริง
จริงครับ
ไม่แล้วสูตรนี่คือเป็นของพี่ปูเองเหรอคะ
ที่ค่ะทำกันเองค่ะ
อืม
คือ
อืม
แต่มันหยุดไม่ได้จริงๆนะ
ของเราเนี่ยมันจะบางมากกรอบมากแล้วก็จะเข้มข้นกระเทียมเนี่ยค่ะจะเข้มข้นที่อื่นเนี่ยเขาจะเป็นแผ่นจะหนากว่าเราแล้วก็จะแบบ
อืม
คือแข็งแข็งกระด้างกระด้างอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อื
เนี่ยเนี่ยพอกัดปุ๊บจะร่วงเลยจะ
ม
อืม
บางแล้วก็
อืม
ค่ะ
จะเข้มข้นนะคะจะเข้มข้น
ใช่
แต่แต่ที่เราพูดถึงนี่เนี่ยคืออยู่ในวงการหรือว่ามีการขายกันมามานานสักพักแล้วล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ดาราไม่ว่าจะเป็นกองไหนก็จะรู้จักปูลิโกะตัวนี้อย่างดีแ
ครับ ฮะ
ใช่
ต่ไม่พอครับ
ครับ
เจ้าแม่ปูลิโกะไม่พอล่าสุดอีกวันหนึ่งไปกินข้าวกับพี่ปูนะคุยไปนั่งพี่ปูจะชวนมักจะชวนไปนินทาชาวบ้านในวงการบันเทิงนะครับพูดเล่นพูดเล่นพี่
นินทานกสิคลินค่ะ
อ่าไปไป
อืมโอ้ยนินได้ไม่ต้องไปนินทาด่ามเลยฮะ
ไปอัปเดตเรื่อง
ไม่แต่วันนั้นนกก็นินทามดดำนะ
อ๋อเหรอฮะนก
เอาเหรอ
ว่าว่า
เปล่า
เดี๋ยวจะด่า
พี่ปูนี่จะรู้ข่าววงในเยอะมาก
ใช่ครับ
คุยไปคุยมาปรากฏว่ามีไอ้นี่ตั้งอยู่บนโต๊ะนะฮะผมก็งงมึนตอนแรกเขียนว่าปูลิโกะใช่ไหมก็เหมือนกับยี่ห้อของขนมปังอบกรอบ
อ่า ครับ
นะฮะเสร็จแล้วปุ๊บเอ๊ะมันมันยังไงกันแน่พี่ปูทำไมปูลิโกะบิวตี้ เขามามาเฉลยที่หลังอันนี้เป็น product ใหม่
อืมเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะอันนี้มันคือสเปรย์ฉีดผมหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ามันคือมันคือมันคือครีมหน้าเด้ง
อ่า
ปรากฏไม่ใช่ เป็นอะไรพี่ปู
เป็นโฟมล้างหน้าค่ะ กดออกมาก็จะเป็นมูสโฟมเลยล้างหน้า แล้วก็บำรุงผิวหน้าในตัวด้วยค่ะ
อืม
แต่ต้อง
คือ
คือ
ต้องเล่าต้อง
all in one นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่แต่ต้องเล่าที่มาก่อนว่าใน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 เขาเรียกว่าในกองถ่ายปัญหามันคืออะไร
ฮะ
คืออย่างอย่างพี่เนี่ยแต่งหน้าเล่นละครไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลิกสี่ทุ่มทุกวันแต่งหน้าเงี้ยกลับบ้านไปปุ๊บ
คนแต่งหน้า
เราก็อยากรีบนอน
อยากนอนอืม
จริง
เราก็ล้างหน้าล้างหน้าปุ๊บเราก็รีบนอนเลย ปรากฏว่าตื่นเช้าขึ้นมาขอบตาก็ยังอยู่อายไลเนอร์ก็ยังติดใต้ตาก็ดำบางทีเช็ดตอนเช้าก็ยังมีรองพื้นอะไรติดอยู่
จริง
ครับ
ก็เลยลองใช้มาทุกยี่ห้อแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าทำเองดีกว่า
ครับ
หนูใช้อ่ะหนูใช้แล้วหนูแบบมันมันไม่ออกอ่ะบางอันอ่ะ
เออ หน้าแกใช้เหรอ
จริงคือมันมันล้างไม่ออกแต่คือว่าคือได้ลองของพี่ปูแล้วเมื่อเช้านี้
เอาละหน้าแกใช้เครื่องสำอางแล้วเหรอฮะ เป็นไงมันออก
โอ้โหเจ๊เดี๋ยวทดสอบให้ดูดีกว่า
เอาอย่างนี้ มานี่
ลองเมื่อเช้าแล้วอันนี้คือเรื่องจริง
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหน
เออ
ระวังหน่อย
ได้
อ่ะ
ระวังหน่อย
<laughs> ได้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 
แบบนี้นะอ่ะ
นี่อ่า
ได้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 ค่ะได้
นี่หันข้างหันข้าง หันข้าง
ระวังหน่อยระวังหน่อย
นี่
ได้เลยค่ะเอาโฟม
อ่ะพี่ปูเชิญเลย
เนี่ยเล่น
มายืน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 
บอกให้ลองมือ
ยังไงยังเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันยังไงต่อพี่ปูต้องทำยังไง
อันนี้นะคะก็เขย่าขวดก่อนใช้นะคะเขย่าปุ๊บออกมากดออกมานะคะ
เออ
ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นแอปเปิล
อ่า
อืม
เขียวนะคะ เป็นผสมวิตามินซีนะคะ
อ่า อ่า
ไหนคะไหนคะ
อันนี้นะคะอ่าให้
คุณมดดำ
อืมได้กลิ่น
คุณธัญญา
ครับ
แอปเปิ้ลเลยอ่ะ
ให้คุณธัญญาเช็ดเบาๆค่ะ เช็ดเบาๆ
เบาๆ
เช็ดเบาๆ หลุดหมดเลยค่ะ หลุดค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
เฮ้ย
เออหลุดจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ค่ะ จริงๆค่ะไม่ได้
เออ
เอ้ยได้กลิ่น
มันนี่
โกหก
แอปเปิ้ลด้วย
มันนี่
อย่าเน้นอย่าเน้นโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
นี่
เออมันออกด้วยอ่ะ
ไม่ดำปีเลย
อันนี้
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือแค่เช็ดเบาๆแล้วคุณนึกถึงเครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นมาสคาร่านะครับครีมรองพื้นคุณผู้หญิงจะรู้ดีมีอะไรบ้าง
เช็ดเบาๆค่ะ ใช่
อืม
นะ
ค่ะอายไลเนอร์ค่ะ
ใช่ใช่ อายไลเนอร์นี่ออกเลย
เก๋
ออก
มาสคาร่า
อะ
เลยค่ะออก
ก็ออกเลยใช่
เก๋
เลย
ไหมคะ
คือถ่ายแล้วแล้วถ่ายรายการอย่างทุกเช้าอย่าง
มากเลยอะ
หอมอ่ะ
เงี้ยมันต้องเป็นเครื่องสำอางแล้วปัญหาของวูดดี้คือเวลาล้างล้างเท่าไหร่มันก็ไม่หมดพี่
ใช่
ครับ
เอาโทนเนอร์เนี่ยมาลงต่อมันก็ไม่หมด
ค่ะ
อืม
แต่เจ้าตัวเนี้ยขอบอกเลยว่าในบรรดาโฟมล้างหน้าทั้งหมดเนี่ยนะอันเนี้ย สะอาดโอ้ย
ยังไงครับบอส
โอ้ ร้อน
อันนี้อันนี้เนี่ย
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมมาก
กิน
ขจัด
เลย
แอปเปิล
เป็นแอปเปิลเขียว
ได้เยอะสุดเลย
จริง
เป็นแอปเปิล
อืม
อือหือ
เขียวผสมวิตามินซีด้วยใช้แล้วจะหน้าขาวใส
แล้วรู้หรือเปล่าครับว่าดาราหลายๆคนใช้กันเยอะมาก
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นกระแสที่มาแรงมากๆเลย
ใช่ค่ะ
พี่สูตรอะได้ข่าวว่าเอามาจากต่างประเทศ
ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
ญี่ปุ่นอืม
ทำไมทำไมต้องญี่ปุ่นทำไมไม่เอาจากแถวแถวนนทบุรีอะไรเงี้ย
ไม่ได้ค่ะเราเราจะมากรอกเองแถวปทุมธานีบ้านตัวเองไม่ได้ <laughs> เราต้องสั่งนำเข้านะคะ เดี๋ยวจะเสียยี่ห้อนะคะปูลิโกะนี่ชื่อขนมปังเราก็ดัง
จริง
พอมาโฟมล้างหน้าเราก็ต้องดังนะคะ
อ่
อืม
ผิว
เราต้อง
า
หน้าคุณมดดำผิวหน้า
ญี่ปุ่นนะคะ
อ่า
คุณมดดำมากดีกว่าลองดูว่าผ่านหรือเปล่านิดนึงนิดนึงนิดเดียวไม่
เออเอาสิ
นิดพี่ปูนะพี่ปูนะนี่พี่ปูนะ
เอาเลย ตรงหน้าผากตรงหน้าผากตรงหน้าผาก
เร็วๆ
อ่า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 
อ่ะเป่าวุ้นจิ้นมาแล้ว
เป่าวุ้น มันเรียกว่าตุ๊ดวุ้นจิ้นหน่อย
เอาตัวมันจิ้นได้เอามาลองดูลองดู
ตุ๊ดอ่ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงครับ ไอ้กูจัดผมจัดการให้พี่ปูฉีดยังไงนะครับพี่พี่ปูสาธิตให้ดูนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขนาดคนหน้าด้านะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงเออเดี๋ยวก่อนนะ
ว้าย
อีวู้ดดี้อีบ้าอีผีเปรต
อ่ะโอเคแล้วยังไงต่อพี่ปู
ดูนะครับ
เดี๋ยวก่อนให้พี่ปูเขาเช็ดให้พี่ปูให้ปูเช็ดให้ปูเช็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหมดดำหน้าแดงเลยอ่ะ
ฮะ
เห็นปะเห็นปะ
ผิวหน้าบอบบา
แดง
เห็น
ง
เลยอ่ะ
ปะเห็นปะบอกแล้วออก
หน้าแดงเลย
ไหน
นี่ไง
ดูดิหน้าผากแดงเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็แค่โดนแบบทิชชู่เช็ดหน้าผากแดงเลยอ่ะ
ผิวดี
ผิวดีม
อืม
เห็นปะ
ผิวดี
ากโอ
เห็นปะ
นี่มึงแกล้งกู
้ย
ไม่
หรือเปล่า
ต้อง
อะไรนะ
พี่ปูแล้วไม่ต้องใช้น้ำเลยเหรอคะ
ล้างน้ำเปล่าออกก็หน้าสะอาดหมดจดเลยค่ะ
นี่
เออเจ๊เก๋
เดี๋ยว นี่สามารถจะล้างลิ้นได้ด้วยเอาลิ้นออกมา
เดี๋ยว
ไอ้บ้า
เอาลิ้นออกมา
ไอ้แจ็คมานี่
ระวังหน่อย
ลิ้นลิ้นลิ้น
ระวังหน่อย
ขจัดลิ้นหน่อยไหม
ไม่มีสูตรนี้ครับผม
จริงๆแล้วจะว่าไปแล้วเนี่
โอ้
เออมันลบออกจริงๆเนาะ
ยไม่ได้วางไม่ได้วางขายตอนนี้ช่วงโปรโมชั่นยังไม่ได้วางขายตามห้างมีที่ไหนครับพี่ปู
ลบออกเจ๊ ครับผม
ก็สั่งได้ใน ไอ จี กับเบอร์โทรค่ะ
อ๋อขายในไอจีอย่างเดียวด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
จดเลยคุณผู้ชม
อืม
โอกาสดีๆเนี่ยที่จะได้มูสเขาเรียกว่าโฟมมูสห
ใช่
ครับ
รืออะไรฮะ
ค่ะมูสโฟมค่ะ
ใช่
มูสโฟม
เป็นล้างหน้าเป็น cleansing ได้ด้วย
อ่
อืม
แล้วต้องบอกว่า
า
บำรุงผิวหน้า
อาทิตย์หน้าเนี่ยนะคะรายการของเราจะมีมาแจกด้วยแจกวันละสิบรางวัลด้วย
เหรอ
อุ้ยดีดี
กันนะคะใช่
ค่ะ
ดีครับ
เยอะไปหรือเปล่า
ต้อง ไม่เยอะไม่เยอะค่ะพี่ปูเขาจัดเต็ม
ได้ค่ะเต็มที่ค่ะสำหรับรายการนี้ค่ะ
จัดให้แฟนๆรายการ
คือจะต้องคอยติดตามนะคะทาง ไอ จี แอท ที เอ็ม เค Live นะคะแล้วก็ทาง Facebook เนี่ยติดตามดูว่าเราจะมีเกมหรืออะไรเนี่ยว่าจะได้รับกันยังไงนะคะสิบรางวัลทุกวัน
แป๊บหนึ่ง ทีมงานชูป้ายมาแล้วบอกว่าวันนี้จะแจกขนมปังคู่โฟม
ใช่
ใช่
สิบ
แจกทั้งคู่
ค่ะ
รางวัล
เลยสิบรางวัล
เป็นหนึ่งเซตอะค่ะเป็นหนึ่งเซต
ดีจริงๆ
ไปหนึ่งเซต
ให้ตอบว่าขนมปังและมูสโฟมเนี่ยมีชื่อแบรนด์ว่า
โอ้
อะไร
โอ้ตายง่ายมาก
พิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่งมาที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะค
ไม่ต้องใช้สมองก็ได้มั้งเออ
เออ
ะ
เอามาแจกพิธีกรทุกท่านด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
พี่ปู
ขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันเหรอแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าฮะ